อะไรคะ
แดง
ฮะ
แดง
อ๋อมดแดง ระวังกัดนะลูก ระวังโดนกัดนะ มามาถอยมามาค่ะ อ่ะ
นน
นนคืออะไรลูก
แดง
มดแดง ร้อนไหมคะลูกเดินตากแดด มามา เข้าร่มไปเข้าร่มเข้าร่ม น้องมีนเข้าร่มมาลูก น้องมีนจ๋า น้องมีนมาหาพ่อมา ตรงนี้ตรงนี้
น้ำ
น้ำไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาน้ำไปไปไป
น้ำ
ไม่เอาน้ำลูกไม่เอาน้ำไป ยืนในร่มยืนในร่มเดี๋ยวไม่สบาย ไปไหน น้ำไปไหนคะลูก น้องมีนไปไหนคะลูก อาบน้ำเหรอ
มามามา มาเลยอาบน้ำมา
อ่ะเตรียมตัวไปแม่อาบน้ำให้ไป บ๊ายบาย